โอเคทุกคนวันนี้นะเราจะมาสอน ตัด แบบ slow motion slow motion นะ ไอ้รูปพวกนี้ไม่ต้องไปสนนะเราเป็นคนถ่ายไว้ ถ่ายเราตัวเราเองไม่ต้องสน ก่อนอื่นเราจะเลือกวิดีโอหรือรูปก็ได้นะ
วันนี้วินมีความลับของสีม่วงมาเล่าให้ทุกคน
อะไรคะเนี่ย เอ้ยทุกคนไม่ใช่นี้เด้อเจ้า เราจะเอา2วิดีโอนี้นะ แล้วก็เพิ่มนะกดตรงนี้นะ ถ้าทุกคนอยากใส่เสียงเพลงกดตรงนี้ เพิ่มการสร้างเสียงปะ แล้วก็ ไม่เอา ลน ก็เลือกเพลงนี้กัน จ้ารู้แล้ว เอ้ย คืออยากจะพูดว่า ไม่ต้องสอน ก่อนอื่นเราโอ้ย ตอนนี้วิน อันนี้ท่อนนี้ออก โอเคทุกคนก็กดมาที่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็กดตรงนี้ปะ แบบโค้ง อ่ะกดมาที่ฮีโร่นะ ไม่ดิ กดมาที่ฮีโร่นะเอาเป็น อันนี้เอาไว้ ตัด ก็จะสโลว์ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราทำเป็นแบบนี้กัน ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วไอ้ท่อนที่เหลือมันมาจากไหน ไอ้ท่อนที่เหลือมาจากไหน แล้วก็เอาท่อนที่เหลือออกนะ มา เรามาลองดู โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่เอฟเฟกต์ด้วยเนาะ โอเคทุกคน เราก็เลือกเอฟเฟกต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะเอา2เอฟเฟกต์นี้นะ ถึงแม้มันจะดู lag ๆหน่อยนะ อ่ะ ปรับหน้าจอใหญ่ เดี๋ยวจะต้องรีบๆถ่ายนะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วต้องรีบๆถ่าย มันจะดูแหลกๆหน่อยนะ ช่างนะ อย่าไปสนนะ โอเค ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับการตัดต่อ CapCut ไม่ใช่แคปแคป <laughs> ก็บอกคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย